หลังจากที่เรากลับมาห้องแล้วนะครับก็
เปลี่ยนใจฮะเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจนะครับ เปลี่ยนใจยังยังไม่อยากนอนนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
เดี๋ยวเราจะไปที่ชายหาดกันต่อนะครับ
ครับผม
ไปเพื่อจะไปรอดูดวงอาทิตย์ดีไหม
แล้ว
หรือว่ายังไง
ขนาดนุ้นเลยเหรอ
นั้น
นั้นนะ
นั้นนั้น
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาอ่า
อุปกรณ์
อุปกรณ์อะไรไปบ้างฮะ
อุปกรณ์ก็มีพวก
มีถุงมีฐาน
มีถุงมีถ่านนะครับ
ครับ ครับ
ไปด้วยนะครับ
นอนดูดาวเลยว่างั้น
นอนดูดาว
นนุดา
ก่อนจะนอนเราทำอะไรครับ
มี
นั่งครับ
หลับตาด้วย <laughs> อ่าฮะอันนั้นก็เราก็ไม่ต้องพา
ครับ
เสือเสือ
เสื้อ
เสือ
เสื้อครับเสื้อ
ก็อย่าลืมไฟด้วยนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ก็จะไปหาอีกนิดนึง
สำคัญนะครับ
ครับผมมีอะไรครับผม
ตลก
<laughs> ล็อกล็อกล็อก อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตลก
ล็อกเลยล็อก ตลกล็อกล็อกล็อกภาษาไทยเขาว่าล็อกคือคำคือตลกครับโอเคโอเค
หลอก ครับ ขบขัน
ไปไปไปถ้าขบกันนี่ต้องต้องระวังฟันจะหักนะฮะ <laughs> อ่ะไปครับเรา ไปกันที่ชายหาด อีกครั้งครับ
จัดไป
ฝั่งนี้ครับไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝรั่ง
อ๋อครับผม
ฝั่งนี้ชายหาด
กับฝรั่งทำอะไรครับ
นอน
โอ้เย่โอเคครับ
ชวนปูเสฉวน
อ่าเรามา ดู บรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับเป็นปู เสฉวนตัวใหญ่นะครับไหนใครลองจับขึ้นมาดูครับ จะได้รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ สัมผัสพร้อมกับมือนะครับ นี่ครับ
มีตกนิดนึง
ครับตัวใหญ่ครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศอย่างนี้นะ
เพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ถือว่า
ไม่ดีเลย
ตัวใหญ่มากนะครับ
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้เป็น
ครับ
นี่ป้ามัน
เป็นปูนะครับ ตอนกลางคืนนะครับปูมันจะฝังทรายอยู่นะครับ
ครับ เรามา ดูกันว่ามีอะไรอยู่ในทรายบ้าง
นะครับ
ครับ
โผล่ออกมาครับ
อ่านะครับ
นะครับ
เกือบแล้วฮะเกือบแล้วฮะ เกือบแล้วสัมผัสอะไรบางอย่างได้ฮะ
ครับ
ออกไปสิ
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ครับ
โอ้
โอ้โทษโทษโทษฮะ
หายไปอีกแล้ว
ชนครับ ชนกล้องครับ
ชนกล้องครับ อืมสุดยอดครับ
เหนื่อยเนาะ
ครับ สวยครับสวยระวังนะครับสงสารนะครับ เราจะปล่อยไป ทำธรรมชาตินะครับ ครับสวยมากครับ
โอ้โห เด็กนี่
นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ปูลมนะครับ มันจะฝังทรายอยู่นะครับ
ครับ
อ่านะครับ
โอ้โหวิ่งเลยฮะ
ครับ มีเยอะครับเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ
ครับ
อ่านะครับ มีหลายตัว
ครับครับ มันมาโดนปลาตีนผมครับ
มันจะฝังทรายนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ
โอ้ครับผม โอเค
นี่โอ้ เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตก็จะมองไม่เห็นนะครับ
ครับ โอเคเลยครับ
เป็นตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ
ครับตัวเล็กกว่านี้เยอะเลยครับแต่ว่ามันมีความสวยของมันนะครับมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ
สงสัยเป็นเป็นปูแม่ไม้นะครับ
เพราะอะไรครับ
สีม่วงครับ สีม่วง
ครับผมโอเคเลยครับชอบสีม่วงนะฮะ
ครับ